สวัสดีเพื่อนๆชาว Pokemon GO ทุกคนนะครับ อยู่กับผมโตริโนต้าและทัวร์นาเมนต์การแข่งขัน Pokemon Go PVP เป็นทัวร์นาเมนต์แรกของฤดูกาล สองพันยี่สิบหก กับ Pokemon Regional Championship จัดที่แฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนีครับ ซึ่งคู่ชิงชนะเลิศของทัวร์นาเมนต์นี้จะเป็นการพบกันระหว่าง อินแนนดิเคนผู้ชนะจากสายบน เจอกับอัลฟี่ผู้ท้าชิงจากสายล่างครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดู line up ทีมโปเกมอนของทั้งคู่กันก่อน โดยเริ่มจากอินแนนดิเคนนำมาโดย Shadow Giratina Shadow Fiero คาแม็กซ์ Shadow ฮัสซัม ฟูคูลิน และไทโทดอนครับ ถัดไปมาดู line up ทีมโปเกมอนของอัลฟี่กันบ้างนำมาโดยโทเกคิส กาล่าซันนิโก ชาโดลิซาดอน ยูเรเดน ไทโทดอน และโนกจิครับ และสำหรับกติกาการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ จะตัดสินกันแบบ Best of Five ถ้าหากใครชนะ สาม เกมได้ก่อนจะเป็นฝ่ายคว้าแชมป์ไปครับ โอเคครับ ตอนนี้สัญญาณเกมแรกเริ่มขึ้นแล้ว เราไปดูพร้อมกันเลยครับ lead ส่งมาเป็นชาโดฮัสซัมเจอกับไทโทดอน โปเกมอน สอง ตัวนี้เจอกันถ้าไม่พลาดไปโดนท่าแหวกหญ้าเปิดทาง ไทโทดอนได้เปรียบ ตีสะสม energy รอจังหวะ กดท่า Night Slash เป็นการทำ Fake Charge ครับ และไม่เสี่ยงครับ กลัวว่าจะเป็นท่าแหวกหญ้าเปิดทาง เลยกดใช้โล่กันเอาไว้ ได้โล่มาแล้วเดินเกม sweep ส่งชาโดกิราติน่าลงมา แล้วเจอเคาน์เตอร์ด้วยโนกจิครับ แม้ว่าโนกจิจะต้านทานท่าเร็ว Shadow Claw ได้ แต่ด้วยโล่ที่มีเยอะกว่าก็ไม่แน่ว่าจะเอาชนะชาโดกิราติน่าได้ครับ เปิดก่อนด้วยท่า Dragon Claw รอดู damage ครับ อัดไปเกือบครึ่งหลอด ตีสะสม energy ให้ได้เยอะๆ กดท่า Drill Liner โดนไปเลือดเหลือง กด Drill Liner ครั้งที่สอง อินแดนดิเคนกดใช้โล่กันเอาไว้ สวนได้ท่า Dragon Claw ถ้าไม่ใช้โล่มีโอกาส เค โอ สูงเลยครับ แล้วโดนอัดไปโนกจิ เค โอ โปเกมอนตัวถัดไปรอเวลานับถอยหลัง ส่งกาล่าซันนิโกะลงมา มี damage จากท่าเร็วที่รุนแรงกว่าครับ แต่เจอทักทายด้วยท่า Dragon Claw รอดู damage ครับ อัดไปเลือดเหลือง แล้วกด sweep ตัวพร้อมกันเป็นชาโดฮัสซัมเจอกับไทโทดอนครับ กดท่าพร้อมกันเป็นชาโดฮัสซัมที่ชนะ ซี เอ็ม พี ได้ปล่อยท่า Night Slash ก่อน turn นี้จะเลือกใช้โล่หรือไม่ใช้ เจอชาร์จนี้ไปยังไงก็ไม่คุ้มครับสำหรับอัลฟี่ สวนด้วยท่าทิ้งตัวทับ ชาโดฮัสซัม เค โอ โปเกมอนตัวถัดไปรอเวลานับถอยหลัง ส่งไทโทดอนลงมา เจอทักทายด้วยท่าคลื่นน้ำ อินแนนดิเคนจ่ายโล่สุดท้ายไป แล้วตีจนไทโทดอนของอัลฟี่ เค โอ เหลือตัวสุดท้ายกาล่าสนิโกตีสะสมเอจี้หาจังหวะ แล้ว Fake Charge ด้วยท่าทิ้งตัวทับจะหลงกลหรือเปล่าครับ แล้วเดาถูกครับอัลฟี่เก็บโล่เอาไว้ได้ รับได้สบาย สวนกลับด้วยท่า Night Shade turn ถัดไปต้องระวังการ cast ของอินแอนอีเควนให้ดีครับ โดนไปเลือดแดง ตีหาจังหวะ แล้วส่งชาโดกิราติน่าลงมา แต่ยั้งมือไว้ทันชาโดกิราติน่า เค โอ ส่งไทโทดอนลงมากดท่าพร้อมกัน เป็นไทโทดอนที่ชนะ ซี เอ็ม พี ได้ปล่อยท่าทิ้งตัวทับก่อนอัลฟี่กดใช้โล่สุดท้ายไปครับ โดนอัดไปแล้วเป็น Over เค โอ เป็นการโจมตีทะลุโล่ทำให้อินแอนดิเคนเอาชนะเกมแรกไปได้ขึ้นนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ เกม นี่ครับเหตุการณ์ที่เราไม่ได้เจอกันบ่อยกับการ shield เค โอ ซึ่งผมคิดว่ามีหลายคนที่ยังไม่รู้จัก movement นี้ครับ คือถึงแม้ว่าเราจะใช้โล่กันท่าชาร์จเอาไว้ได้ แต่เลือดของโปเกมอนที่ใช้โล่กันเอาไว้ ก็ยังคงลดลงหนึ่งหน่วยครับ ซึ่งมันเป็น effect damage จากการรับท่าชาร์จทำให้ใน move ของกาลาสนิโกที่คาดว่ามี เอช พี อยู่หนึ่งหน่วย แม้ว่าจะใช้โล่กันเอาไว้ได้ แต่ก็โดน effect damage นั้นจน เค โอ ไปอยู่ดีครับ มาครับต่อกันเกมที่สอง lead ส่งมาเป็นชาโดฮัสซัมเจอกับไทโทดอน ส่ง lead มาเหมือนกับเกมที่แล้วเลยครับ มาดูกันว่าจะใช้แผนเดิมหรือเปล่า ตีสะสมเอจี้หาจังหวะ กดท่า Night Slash เป็นการ Fake Charge อีกครั้งครับอัลฟี่ไม่มีทางเลือกครับ เล่น play safe กดใช้โล่กันเอาไว้ ได้โล่มาแล้ว sweep ส่งคาแม็กซ์ลงมาอัลฟี่ยังไม่รีบครับ ตีฟาร์มเอจี้ไปก่อน แล้วเคาน์เตอร์ด้วยยูเรเดนเป็นคาแม็กซ์ได้เปิดก่อนด้วยท่า Hydro Cannon รอดู damage ครับ โดนอัดไป ตีสะสมเอจี้ต่อ รอจังหวะเจอ Hydro Cannon ครั้งที่สอง แล้วยังไม่ใช้โล่แบบนี้โดนไปเลือดแดง ตีสะสมเอจี้ สวนในท่าปมหญ้าจะเป็นท่าโจมตี super effect ครับอินแอนดิเคนกดใช้โล่กันเอาไว้ แล้ว sweep ส่งชาโดฮัสซัมลงมาตียูเรเดน เค โอ เลยครับ คำนวณ timing การ sweep ตัวมาได้พอดีเป๊ะเลยครับสำหรับอินแอนดิเคนโปเกมอนตัวถัดไปรอเวลานับถอยหลัง ส่งไทโทดอนลงมากดท่าทิ้งตัวทับ แล้วไม่ใช้โล่แบบนี้อัดไปแต่ยังทนได้กดท่า Night Slash ทิ้งท้าย ท่านี้มีโอกาส สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับ buff เพิ่มพลังโจมตีสองระดับ โดนไปเลือดเหลืองชาโดฮัสซัม เค โอ โปเกมอนตัวถัดไปรอเวลานับถอยหลัง ส่งชาโดกิราติน่าลงมา อัลฟี่เห็นแบบนั้น switch กาล่าสนิโกตีสะสม energy แล้วเคาน์เตอร์ด้วยคาแม็กซ์ครับ ทักทายก่อนด้วยท่า Hydro Cannon รอดู damage ครับ โดนไปเลือดเหลือง สวนด้วยท่า Night Shade โดนไปเลือดแดง แลกกลับด้วยท่า Hydro Cannon อัลฟี่จ่ายโล่สุดท้ายไป แล้วตีฟาร์เมจี้ คาเม็กซ์ เค โอ ปริมาณ Energy จะเพียงพอสู้กับชาโดกิราติน่าหรือเปล่านั้นมาชมกันครับ ทักทายด้วยท่า Night Shade จะเป็นท่าโจมตี Super Effect ครับ ถ้าหากอัลฟี่ cast ใน turn ถัดไปได้สำเร็จเกมจะพลิกเหมือนกันครับ ส่วนอินเดนิเคนต้องจับจังหวะให้ดี ตีหาจังหวะกดท่าพลังดึกดำบรรพ์เป็นอัลฟี่ที่ cast ไม่สำเร็จครับ เสร็จเลยครับแบบนี้ กาล่าสนิโก เค โอ และตัวสุดท้ายไทโทดอน ลงมากดท่าคลื่นน้ำ รอดู damage ครับ รับได้สบาย ตีแล้วกดท่า Dragon Claw ปิดเกมครับ เรียบร้อย ทำให้อินเดนเคนเอาชนะเกมที่ สอง ไปได้ขึ้นนำทิ้งห่างเป็น สองต่อศูนย์ เกม แม้จะ lead มาเสียเปรียบ แต่ด้วยวิธีการเล่นที่สามารถกดดันโล่ได้ตั้งแต่ต้นเกม และการนับ timing ที่แม่นยำ ทำให้รูปเกมของอินเดนเคนได้เปรียบครับ ประกอบกับการที่อัลฟี่ไปเลือกดึงจังหวะก่อนที่จะส่งยูเรเดนลงมาเคาน์เตอร์นานไปหน่อย ทำให้ไม่สามารถเคาน์เตอร์ได้ตามที่ต้องการครับ มาครับต่อกันเกมที่ สาม lead ส่งมาเป็นคาแม็กซ์เจอกับกาล่าสนิโกโปเกมอนสองตัวนี้เจอกันถ้าไม่ใช้โล่หรือเปิดหนึ่งโล่กาล่าสนิโกได้เปรียบ แต่ถ้าเปิดสองโล่แลกกันคาแม็กซ์ได้เปรียบครับ เป็นคาแม็กซ์ได้เปิดก่อนได้ท่า Hydro Cannon โดนลดเลือดไปก่อน ตีสะสม energy รอจังหวะ กด Hydro Cannon ครั้งที่สอง โดนไปเลือดแดง สวนด้วยท่า Night Shade รอดู damage ครับ โดนไปเลือดแดงเหมือนกัน ตีก่อน แล้วกดท่า Night Shade อีกครั้ง อินเดียนเคนยอมครับ ปล่อยให้คาแม็กซ์โดนชาร์จ คาแม็กซ์ เค โอ ไป โปเกมอนตัวถัดไปส่งชาโดกิราติน่าลงมาฟาร์ม energy กาล่าสนิโก เค โอ ได้ตุน energy ไปก่อนครับ ส่งนกกัจจิลงมา ตีสะสม energy กดท่า Dragon Claw อัลฟี่ยอมใช้โล่กันไว้เลยครับ ตีฟาเมจี้ รอจังหวะ แต่เจอ Dragon Claw อีกครั้ง โดนอัดไปเลือดเหลือง สวนด้วยท่า Drill Liner รอดู damage ครับ อัดไปเลือดแดง แล้ว sweep ส่งชาโดฮัสซัมลงมา แต่อัลฟี่ยังไม่รีบเคาน์เตอร์ครับ ตีฟาเมจี้ กดท่า Drill Liner อินเดียนเคนกดใช้โล่กันเอาไว้ กดท่า Drill Liner อีกครั้ง ต้องยอมจ่ายโล่สุดท้ายไป ถอดโล่หมดแล้วค่อยเคาน์เตอร์ด้วยไทโทดอนครับ เจอดักด้วยท่าแหวกหญ้าเปิดทาง จะเป็นท่าโจมตี double super effect และจะได้รับ buff เพิ่มพลังโจมตีหนึ่งระดับ อัลฟี่เดาถูกครับ กดใช้โล่กันเอาไว้ ตอนนี้โล่หมดทั้งคู่แล้วครับ ตีฟาเมจี้ ใครจะได้ปล่อยชาร์จก่อนครับ เป็นไทโทดอนได้ปล่อยชาร์จก่อน ด้วยท่าทิ้งตัวทับจะทนได้หรือเปล่าครับ อัดไปยังไม่ เค โอ จะสวนด้วยท่าแหวกหญ้าเปิดทางแต่ทน damage จากท่าเร็วสาดโคลนไม่ไหว ชาโดฮัสซัม เค โอ เหลือตัวสุดท้ายครับ เจอดักด้วยท่าทิ้งตัวทับ รอดู damage ครับ โดนไปทนได้ ตีอีกที เรียบร้อย และเป็นอัลฟี่เอาชนะเกมที่ สาม ไปได้ตามตีตื้นมาเป็น หนึ่งต่อสอง เกม เป็นเกมที่อัลฟี่ draft มาได้ดีครับ คือพอรู้ว่าอินเดียนเคนชอบใช้ชาโดคิราติน่ากับชาโดฮัสซัมเลยเลือกตัวมาดักทางไว้ ซึ่งมันได้ผลครับ ประกอบกับการที่ส่ง lead มาไม่แย่ด้วยทำให้สามารถเอาชนะเกมนี้มาได้ มาครับต่อกันเกมที่สี่ส่ง lead มาเป็นชาโดกิราติน่าเจอกับไทโทดอน โปเกมอนสองตัวนี้เจอกันชาโดกิราติน่าได้เปรียบ แต่ทั้งคู่ยังไม่มีการขยับครับ ตีสะสม energy เป็นชาโดกิราติน่าได้เปิดก่อนในท่า Dragon Claw แล้วไม่ใช้โล่แบบนี้โดนไปก่อนเลือดเหลือง เจ็บเอาเรื่องเลยครับ อัลฟี่บอกไม่ทนแล้วส่งนกกจิลงมา ตีสะสม energy เจอทักทายด้วยท่า Dragon Claw อีกครั้ง โดนไปเกือบครึ่งหลอด แล้วเคาน์เตอร์ด้วยไทโทดอนครับ กดท่า Drill Liner โดนลดเลือดไปก่อน ตีสะสม energy แล้วกดท่าพร้อมกัน เป็นไทโทดอนที่ชนะ ซี เอ็ม พี ได้ปล่อยท่าคลื่นน้ำก่อน อัลฟี่เลือกที่จะเก็บโล่เอาไว้ปล่อยให้นกออจิ เค โอ ไปโปเกมอนตัวถัดไปส่งโทเกคิสลงมา โดยในฤดูกาลใหม่ที่ท่าเร็วจิกถูกปรับมาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำให้โทเกคิสไล่ Energy ได้ไวครับ แต่จังหวะนี้เจอท่าคลื่นน้ำ อัลฟี่กดใช้โล่กันเอาไว้ ได้หนึ่งโล่แล้ว swift ส่งชาโดกิราติน่าลงมา เจอทักทายด้วยท่าไซโคช็อค อินเนดิเควนตัดสินใจใช้โล่กันเอาไว้ครับ แล้วดูปริมาณ Energy ของโทเกคิสครับ กดท่าไซโคช็อคครั้งที่สอง อินเนดิเควนยื้อไว้ครับ จ่ายโล่สุดท้ายไป อัลฟี่เห็นแบบนั้นเดินเกม swift ส่งไทโทดอนลงมา กดท่าพลังดึกดำบรรพ์ท่านี้เมื่อใช้ไปแล้วจะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับ buff เพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันหนึ่งระดับ ยังทนได้ เจอสวนด้วยท่าคลื่นน้ำทิ้งท้าย อัดไปทนได้เหมือนกัน ไทโทดอน เค โอ แต่ตัวสุดท้ายโทเกคิส อินเนดิเควนไม่ยอมให้ฟาร์มเอจี้ swift ส่งฟูคูลินลงมา แล้วดูการไล่ Energy ของโทเกคิสครับ ทักทายด้วยท่ากระสุนขึ้นพลัง รอดู damage ครับ โดนไปเลือดเหลือง พยายามตีด้วยท่าเร็ว เจอกระสุนขึ้นพลังครั้งที่สอง โดนไปฟูคูลิน เค โอ มาถึงจังหวะวัดใจครับ ส่งชาโดกิราติน่ามาบั่นทอนเลือดของโทเกคิสไปอีก ตัวสุดท้ายไทโทดอน ตีด้วยท่าเร็ว และเรียบร้อย ทำให้แชมเปี้ยนโปเกมอนโก PVP ของทัวร์นาเมนต์ Regional Championship ที่แฟรงก์เฟิร์ตประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบหก ได้แก่ อินเดนดิเคนครับ นับว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับสำหรับรองแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสี่ พร้อมกับกิราติน่าซึ่งถือว่าเป็นโปเกมอนตัวคู่บุญของอินเดนดิเคนเลยครับ โดยในยุคก่อนที่จะมีชาโดกิราติน่านั้นจะเป็นกิราติน่าร่างต้นกำเนิด ซึ่งมีข้อจำกัดตรงที่ท่า moveset มีให้เลือกไม่หลากหลายเท่ากับร่างดัดแปลงแบบในตอนนี้ครับ แต่ในยุคนั้นอินเดนดิเคนกลับสามารถพากิราติน่าร่างต้นกำเนิดทะยานขึ้นไปถึงแชมป์อูเทคแถมยังสามารถทะลุเข้าชิงแชมป์โลกในปี สองพันยี่สิบสี่ ได้อีก ซึ่งจุดนี้เองทำให้ใครๆต่างยกย่องอินเดนิเคนว่าเป็นเทรนเนอร์ที่สามารถใช้กิราติน่าได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด ข้อนี้ต้องยอมรับเขาจริงๆครับ และก่อนจะจากกันไปขอทิ้งท้ายว่า ถ้าหากใครชื่นชอบการแข่งขัน Pokemon Go PVP แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้โชคดี เจอโปเกมอนสีแตกต่างนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ